ZTV.
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้เอก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
BMW ประเทศไทยเปิดตัวซีดานหรู BMW Series 5 Generation 8 นับเป็นก้าวแรกบนเส้นทางใหม่กับการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% สะท้อนถึงตัวตนของผู้ขับขี่ที่เป็นผู้นำเปี่ยมด้วยความกล้าที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตที่ดีกว่า BMW Series 5 คือรถซีดานไฟฟ้าระดับพรีเมียมสำหรับผู้บริหารที่จะเข้ามาเปิดฉากยุคใหม่ของตลาดใน segment นี้ ตอบโจทย์ทั้งในด้านความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และความสนุกสนานในยามขับขี่ มอบความสงบนุ่มสบายในยามเดินทาง โดยไม่พลาดทุกการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกค่ะ
เราเปิดตัวกัน 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ BMW i5 eDrive 40 แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ i5 M60 xDrive ใน 2 รุ่นนี้นะครับ ก็มาด้วยพละกำลังที่เหลือเฟือจริงๆ แล้วก็แบตเตอรี่ range ความจุเนี่ยก็เกิน 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยนะครับก็ประมาณ 500 ปลายๆอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ onboard charger นะครับถ้าเราชาร์จด้วยสถานีที่เป็น DC fast charge เนี่ยมันใช้เวลาเร็วมาก เพราะว่าตัวที่เป็น onboard charger ของรุ่นนี้เนี่ยรับกระแสไฟได้ถึง 205 กิโลวัตต์ 10 นาทีเราชาร์จจากศูนย์นะครับไปถึงได้ 156 กิโลเมตรนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถเดินทางได้อย่างสบายใจ
สัมผัส BMW Series 5 ได้ที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ BMW ทั่วประเทศค่ะ